ครับวันนี้ผมจะมารีวิวแอปอันนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับจะเป็นแอปด้านนอกนะครับจะเป็นแอปนี่ ก็ มาดูนี่มาดูกันนี่ มาดูได้นะ ก็พิมพ์นะครับด้านบนแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะ ว่าเราจะเลือกมาคลิปนี้ไอพีวีก็ได้ กดมา
วันนี้ผมมาจัดงานวันเกิดให้คนแปลกหน้าครับ 26 พฤศจิกายนคือวันที่
อยากดูอยากพิมพ์อยากต่อคลิปอยู่ก็กด pop up นะครับ นี่
SPD No 1บังเกิดขึ้นบนโลกแห่งนี้
ต่อ
ไปลุยกัน วันนี้ช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งส่งทีมงานไปสำรวจคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายน
ต่อคลิปอยู่
เดือนเดียวกับผมเพื่อจัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์คนแปลกหน้า แต่ผมก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดให้ง่ายๆนะ เพราะว่าคนคนนั้นจะต้องถูกทดสอบด้วยแบบทดสอบของ SPD ถ้าใครผ่านบททดสอบไปได้ ผมจะตอบแทนด้วยของขวัญที่คุณอยากได้มากที่สุดในปีนี้ ไปดูกันดีกว่าว่าคนที่เกิดเดือนนี้จะมีใครบ้างที่ SPD จัดงานวันเกิดให้ ไปลุยกันเลย
นี่ก็ได้
วันเกิดฉันปีนี้ขอเซอร์ไพรส์เธอได้ไหม
โอเคนะก็
อีอ้วน
ลองไปโหลดกันได้นะครับ